ร้อยรสชาติหลากหลายที่มา สารพันสำรับกับเรื่องเล่าในครัว โดยเชฟเคน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
ช่วงที่สองเนี่ยนะฮะ
ครับช่วงที่สอง
บางทีก็เรียกช่วงสุดท้ายบางทีก็เรียกช่วงที่สองนะฮะ
ครับ
ก็อยากชวนคุยอย่างนี้ผมเชื่อว่า ด้วยความว่าวิถีชีวิตของคน
อยากจะคุยหรืออยากจะถามผมแล้วให้ผมเล่าให้ท่านผู้ฟังฟัง
นะ เออ อะไรเรื่องเดียวกันอยากจะคุยด้วย
มา ครับ
ผมมองว่าเอ้ยไม่ใช่มองว่าผมว่าอาหารจานเดียวเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกสบายกับคนในกรุงเทพ
ครับ
หรือบางทีความจำเป็นหิว
ครับ
นะอันเนี้ยทำแป๊บเดียวได้หรือแม้กระทั่งมีเก็บไว้นิดๆหน่อยๆเอาไว้อีกเผื่อ
ครับ ครับ
อะไรหิวขึ้นมาได้ทำบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้นแม้กระทั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งก็เลยอยากจะแบบมีเทคนิคไหมหรือว่าใครบางครอบครัวเบื่อกินกับข้าวเป็นแบบสำรับมากินพร้อมกันเอาทำนี่แหละวันนี้จะทำ
ครับ
ก๋วยจั๊บวันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยววันนี้อะไรเงี้ยเอามาเป็นชามๆอะไรเงี้ย
ครับ
โดยในความเป็นครอบครัวเนี่ยทำเรื่องพวกนี้ให้อร่อยยังไงได้บ้าง
ครับ คืออย่างนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมและพี่เดชาขอบคุณมากสำหรับคำถามนะครับก็นานๆเราจะมีคำถามยิงมาอย่างนี้จากพี่เดชาหรือว่าคนผู้ฟังสักทีหนึ่ง
คุณฟังถามมาก็ได้นะ
ท่านผู้ฟังถามมาสักทีหนึ่งว่าทำอย่างไรต้องแยกประเภทก่อน ต้องแยกประเภทก่อนว่าจะทำประเภทอาหารจานเดียวประเภทไหนถ้าประเภทซุป
อ่า
เราเตรียมน้ำซุปไว้ในตู้ถึงเวลาที่เราจะกินน้ำซุปมาอุ่นเสร็จใส่ผักลงไปเสร็จแล้วเส้นใส่ลงไปอันนี้มันก็จะเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นเส้น แต่ถ้าจะเป็นประเภทที่ว่าเราเตรียมเนื้อไก่บดหรือหมูบดหรืออะไรต่างๆไว้ในตู้
ครับ
แล้วก็ผัดพริกกะเพราหรือพริกแกงอะไรต่างๆไว้ในตู้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีผักตัวอื่นที่เราอยากกินแล้วใส่ไว้บ้าง
อ่า
อันนี้มันก็สามารถทำอาหารจานเดียวประเภทผัดได้
อ่า อ๋อ
วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของการทำน้ำซุปก่อน
เออ
น้ำซุปถ้าเป็นน้ำซุปไก่
ที่เราเรียกน้ำสต๊อกอย่างเงี้ย
ต้อง น้ำสต๊อกอะครับน้ำซุปไก่อันดับแรกก่อนเลยผักที่ไม่สมควรเอามาทำน้ำซุปไก่อันดับแรกเลยนะต้องบอกก่อนห้ามใช้คือผักกาดขาว
หมายความว่าไงคือในน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปเนี่ยมันต้องใส่ผักลงไปต้มด้วยกัน
ใช่ คุณใช้กะหล่ำปีได้คุณใช้กะหล่ำปีได้หอมหัวใหญ่ได้แครอทได้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ครับ อ่า
หัวไชเท้าได้
อ่า
รากผักชีได้กระเทียมได้
อ่า
อ่ะ
อ่า
แล้วคุณก็เอาซี่โครงไก่อันตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาซี่โครงไอ้ตั้งน้ำใส่หม้อ
ครับ
ซี่โครงไก่ล้างเข้าเกลือให้เรียบร้อยก่อนล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเย็นเลย
อ่า อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็คุณเอาหอมหัวใหญ่ปอกเปลือกผ่าสี่ใส่ลงไปแครอทปอกผิวหั่นใหญ่ๆใส่ลงไป
อ่า อ่า
กะหล่ำปีหัวเล็กก็ได้ผ่าสี่ใส่ลงไป
อ๋อ
แล้วก็รากผักชีกระเทียม ทุบใส่ลงไป
ครับ อ่า
อ่ะ
จริงๆแล้วคนน้ำสต๊อกไก่เอาเวลาเราเอาจะทำน้ำสต๊อกเก็บไว้
เปิดไฟอ่อนๆเปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆเคี่ยวจนน้ำมันเดือดขึ้นของมันเองจนเป็นตามด
ครับ อ่า
แล้วเดือดขึ้นมาแล้วก็ช้อนเลือดช้อนฟองออกแล้วมันก็ได้เห็นน้ำใสๆ
ฟอง ที่สกปรกลงมา อ่า
อันนั้นเนี่ยห้ามปรุงอะไรใดทั้งสิ้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนได้ที่หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็ค่อยตักน้ำออกมาใส่กรองใส่ภาชนะ
อ่า
แยกออกหรือจะกรองตอนร้อนๆเลยก็ได้หากระชอนละเอียดกรอง
อ่า อื ม <laughs> ครับ
มันก็สามารถเก็บไว้ได้ อันนี้สามารถเก็บไว้ทำน้ำสต๊อกน้ำต้มยำทำน้ำอะไรต่างๆได้
มัน มันควรจะต้องมีผักใส่ลงไปเพื่อให้รสหวานมันเกิดขึ้นใช่ไหม
ถูกต้องแต่ผักที่ไม่สมควรใส่เลยห้ามใส่เลยคือผักกาดขาวเพราะมันมีกลิ่นเหม็น
อ๋อ ก็คือ ผักกาดขาว อ๋อพอต้มไปผักไปมันจะปล่อยกลิ่นออกมา
มันมีกลิ่นมันไปทำลายรสชาติอาหารอย่างอื่นหมดที่คุณใส่ลงไปในเวลาทำแกงสังเกตได้เวลาคุณแกงจืดอ่ะคุณชอบใส่ผักกาดขาว
ครับ เออครับ
แล้วจะใส่หมูใส่อะไรลงไปกันแล้วแต่ผักกาดขาวมันจะส่งกลิ่นชัดเจนกว่าเพื่อน
มันจะมีกลิ่นออกมาใช่
ใช่
อ่า
ชัดเลยแหละ
อ่า
จะไปฆ่าอาหารตัวอื่นหมด
อ่า ฉะนั้นถ้าเกิดจะทำให้กินก็กินตอนนั้นแล้วให้เสร็จให้มันจบไม่ควรที่เอามาทำน้ำสต๊อกมาวางใช้ไว้
ใช่ผัก กาดขาวก็คือต้องเป็นผักกาดขาวต้มผักกาดขาวไปเลยหรือไม่ก็เป็นน้ำสต๊อกอย่างอื่นห้ามใส่ผักกาดขาว
อ่า อ๋อให้กิน
อันนี้คือในเรื่องของ การทำน้ำซุปเนาะการเตรียมเดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนึงก่อนละกันเอาน้ำใส่หม้อยังไม่ต้องเปิดไฟเอาซี่โครงไก่ล้างเก็บมันความสะอาดให้เรียบร้อยเสร็จ
อ่า อ่า ทำความสะอาด อ่าขูดเกลือขัดเกลือ
ก็ ล้างเกลือก่อน
อ่า
ล้างเกลือเสร็จเรียบร้อย
ครับ
แล้วเราก็เอาใส่ลงไปในหม้อที่มีน้ำอยู่
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราปอกแครอท
แครอท
แล้วหั่นแครอทใส่ลงไป
หอม
หอมหัวใหญ่ผ่าสี่ปอกผ่าสี่ใส่ลงไป
ครับ กะหล่ำปีเอ้ยกะหล่ำปี
กะหล่ำปีใส่ลงไป
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าใส่ลงไป
เออ
แล้วก็รากผักชีกระเทียมใส่ลงไป
อ่าอ่าอ่าครับ
แล้วคุณก็เปิดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเวลามันเดือดก็ช้อนฟองออก
เนี่ย น้ำสต๊อกอย่างเงี้ยพอทำสุกหรืออาจจะเคี่ยวไว้สัก
ครับ
15-20 นาทีใช่ไหมไม่ใช่เท่าไหร่
มากมากกว่าครับ4-5 ชั่วโมงครับ
อ๋อก็ทำได้เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าโครงมันโอเคโครงไก่มากน้อยก็ว่ากันไป
ครับครับ ครับรสชาติน้ำสีน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเออใช่ครับนะเออเมื่อไหร่จะทำได้อย่างนั้นก็ไม่รู้เออทีนี้มันน้ำสต๊อกอย่างเงี้ยพี่
ครับ น้ำสต๊อกที่ต้มจนเป็นสีทองอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำสต๊อกที่ต้มรอความอร่อย
เออยังทำไม่ค่อยได้เลย
แต่ต้ม 5 นาที10นาทีเวลาเดือดแล้วก็มาใช้อันเนี้ยเขาเรียกหยาบ
อ๋อ อ๋อเออจะกลับไปลองแก้ตัว
เขาเรียกหยาบ เข้าใจไหม เพราะทุกอย่างมันต้องรอความอร่อยทุกอย่างเหมือนปลาครับถ้าจะทำซุปปลาคุณไม่เอาปลาต้องคุณไม่เอาปลาไปทำซุปแบบนั้นคุณไม่เอาปลาไปต้มใส่นู่นใส่นี่ต้มถ้าคนจีนเนี่ยเขาจะปลาไปทอดก่อนทอดเสร็จแล้วเขาก็จะมาบุก็มาตำเสร็จแล้วก็ถึงจะกลับไปใส่ในน้ำแล้วต้มใส่ขิงต้นหอมแล้วต้มไปเรื่อยน้ำก็จะออกสีขาวครีมครีมเสร็จแล้วเขาก็กรองอันนี้ก็เป็นน้ำสต๊อกปลา
อ่า อ๋อเหรอ
ครับ
เอาทีนี้อย่างน้ำเอา แบบภาพกว้างๆก่อนนะว่าสต๊อกไก่เนี่ยส่วนใหญ่ใช้แล้วทำได้ง่ายแต่มันเก็บได้นานแค่ไหนอะ ถ้าเกิดพูดถึง
ก็ ถ้าอยู่ในช่องฟิตมันก็อยู่ได้ประมาณ6 เดือน7 เดือนนะครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อที่มันแข็งไว้ฟรีซไว้แล้วเราก็บางคนอาจจะแบ่งเป็นถุงๆ
ครับ
portion เป็นอะไรไว้เพื่อไว้ใช้แต่ละก็แล้วไปถ้าเกิดยังแช่เย็นแข็งไว้อยู่ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ครับ ครับ ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะเหลืองทองขนาดนี้อย่างมากก็3 วันก็หมดละ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะ อันนั้นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเวลาที่เรามาปรุงก๋วยเตี๋ยวเราก็อ่ะถ้าเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมะระก็อาจจะเติม
เออ
กระเทียมทองลงไปนิดนึงโอเคในน้ำปรุงรสชาติใส่เกลือใส่ซีอิ๊วอะไรก็ว่ากันไปตามสไตล์ที่ชอบ
อืม
แต่ถ้าทำมาทำเป็นสุกี้ก็เอาไปผัดเอาสุกี้ไปผัดเสร็จเอาผักไปผัดเสร็จก็ใส่ในหม้อก็เติมน้ำสต๊อกลงไปแล้วก็ใส่เต้าหู้ยี้ใส่อะไรต่างๆก็ว่ากันไปใส่ไข่แล้วก็ปรุงรสชาติอ่ะก็กลายเป็นสุกี้ยากี้ไป
อ่า แสดงว่า based on ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยลำดับแรกถ้าเกิดว่าเป็นพูดถึงว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหรือน้ำสต๊อกเนี่ยเป็นอันลำดับที่หนึ่งที่คุณจะต้องให้ความใส่ใจอร่อยไม่อร่อยก็จะเริ่มอย่างนี้
ครับ
พวกเส้นล่ะครับเราเลือกได้ไหมหรือ
เส้นเวลาที่เราจะกินเส้นสมมติกินเส้นราดหน้าก่อนราดหน้าเส้นใหญ่คุณต้องไปซื้อเวลาไปซื้อเส้นเนี่ยคุณอย่าไปซื้อเส้นที่มันใส มันใสอันนั้น
ใช่ไหม
เส้นมันใสเนี่ยมันจะใส่แป้งมันเยอะมันจะใส่แป้งมันเยอะแป้งข้าวเจ้าน้อย
เออ
แต่ถ้าคุณไปซื้อเส้นที่มันออกน้ำตาลน้ำตาลอันเนี้ยเขาใส่แป้งข้าวเจ้าเยอะใส่แป้งมันน้อย
อืม มันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างดิเพราะว่าเวลาที่ใส่แป้งมันเนี่ยเส้นมันจะบางแล้วมันก็จะออกขาวๆเงาๆลื่นๆ
อ่า อ่าอ่า
เสร็จถ้าเกิดใส่แป้งข้าวเจ้ามันจะหนาๆแล้วเวลากินแล้วมันจะได้ texture มันจะได้รสชาติความหนึบความนุ่มมากกว่า
อ่า มีผลต่อการผัดไหม
มีผลต่อการผัด
มีคนบอกว่าพอมันเป็นเส้นที่ใส่แป้งมันเยอะเนี่ยมันใส่ปุ๊บเนี่ยพอลงไปกระทะปุ๊บเนี่ย
มันจะไหม้แล้วงอ
เออ <laughs> อะไรกันจะวะมันก็ทำให้ยากต่อการที่จะผัด
ประมาณนั้นประมาณนั้นมันก็ทำให้ยากต่อการที่เราจะเขาเรียกอะไรผัดหรือ
เออ
control มัน
แสดงว่าเราไปถ้าเกิดเราไปซื้อเราก็บอกเขาได้ใช่ไหมพี่ว่าเอ๊ะซื้อแบบเอาไปผัดนะหรือเอาไปลวกอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ครับ
ส่วนใหญ่เอาไปลวกก็ไปซื้อที่มันมีใส่แป้งมันเยอะหน่อยได้ที่ใสๆนั้นเพราะว่ามันลวกเสร็จปุ๊บก็ใส่ชามเลยคลุกคลุกน้ำมัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าเส้นก็แล้วแต่คุณจะชอบ
ครับ
เส้นเล็กเส้นเล็กมีมุมไหมมีมุมไหมครับว่าไอ้ต้องเป็นเส้นแบบไหน
เส้นเล็กก็มีเหมือนกันก็ดูที่เส้นสังเกตเส้นเส้นเล็กเล็กขนาดไหนเล็กเล็กขนาดไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เขาก็มีไซส์บอกของเขาครับ
อืม
เราก็ไปเลือกดูว่าเราชอบไซส์แบบไหน
ครับ
แล้วก็ต้องมาดูเส้นเส้นเล็กอะที่เขา นั่นอะมันเหนียวขนาดไหน
เออ
มันขาดไหม
เออ
ลักษณะเป็นยังไงเราก็น่าจะรู้แล้วมองด้วยสายตาเปล่า
เออ แต่มีคนให้เทคนิคผม
ครับ
จำแล้วผมเอาไปใช้ได้
ครับ
คือบางคนก็คิดว่าอ๋อมันก็เป็นเส้นเล็กอ่ะก็เส้นเล็กก็คือเส้นเล็กอ่ะ คือ แต่ว่าบางคนเวลาไปลวกเสร็จปุ๊บเอ๊ะมันจะทำไงให้มันเหนียว
ครับ
ไม่เกาะตัวแต่มันเหนียวนะไม่เกาะตัวเออเขาก็ให้เทคนิคมาว่าไม่ต้องกังวลพอเวลาคุณลวกไปเสร็จปุ๊บมันเริ่มนิ่มปุ๊บคุณเอาไปแช่น้ำเย็นอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่ะเออมันก็สะบัดแล้วมันก็จะทำให้
สะบัด ไม่ติดเมือกมันหลุดความเหนียวมันหลุดใช่ครับเขาก็ทำอย่างนั้น
ไม่ติดว่าเออ เริ่มใช่ไม่งั้นมันจะไม่เกาะเป็นก้อน
แล้วเราจะถามว่าเราจะไปสะบัดมันเพื่อ
บางคนชอบไง
ถ้าเราจะกินบางคนชอบเขาว่ากันไปอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนึง
เออ
เหมือนกันเวลาที่เราพูดเราย้อนกลับมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วเราเรียกหรือว่าเราเวลาที่เราเดินหาของเหล่านี้มาปรุงอาหารได้เนี่ยมันจะดีและโดยเฉพาะอาหารที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราอยู่ใกล้ตัวเราที่สุดอะถ้าเรารู้ที่จะนำมาใช้เนี่ยทุกอย่างมันดีหมดนะพี่ทุกอย่างมันแบบโอเคเลยอยากให้ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยกลับไปลองดูก่อนว่า
ครับ
แถวบ้านเราอ่ะมีอะไรที่อยู่ใกล้ๆข้างตัวเราบ้างที่เราสามารถเอามาทำอาหารได้ทุกวันนี้บางคนเนี่ยยัง ที่บ้านอ่ะมีทั้งแตงกวามีทั้งถั่วฝักยาวมีทั้งหัวปลีแต่ก็ไม่กินอาหารประเภทนี้
เออ
ไปเสาะแสวงหาประเภทอื่น
เออ
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางทีใบชะพลูมีที่บ้านเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เคยเอาใบชะพลูมาแกง
อ่า ทำอะไรได้ ก็ไม่คุ้นไงไม่
บางคนที่บ้านมีใบบัวบกเต็มขึ้นเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เคยเอามาคิดมาทำยำไม่เคยเอาคิดมาแกงคั่วเนื้อใส่ใบชะพลูใส่ใบ
เออ
เขาเรียกอะไรใบบัวบกอะไรเงี้ยแกงเนื้อใบบัวบก
อืม
ไม่มีใครคิดที่อยากจะเอาสิ่งเหล่านี้กลับมาทำ
ครับอ๋อ
เขารู้อย่างเดียวว่าใบบัวบกมันสำหรับคนอกหักแก้ช้ำในซึ่งมันจริงๆมันก็ไม่ใช่นะพี่
อ่า เออคือการทำอาหารบางครั้งมันก็อาจจะต้องทดลองดูถ้าเกิดว่ามันไม่อร่อยมื้อแรกก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น
ครับ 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 ก
เออ็อะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่เรียนให้ฟังแหละครับเพราะว่า อาหารการกินบางทีมันอยู่ใกล้ตัวเราอะเราไม่สังเกตเราไม่มองเราไม่คิดเรา ไม่คำนึงถึงว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหน
อืม
วันหนึ่งเมื่อเราไปเจอคนที่เขากินแบบนี้ในระดับ high-end
อืม
หรือระดับสูงเวลาเขาบริโภคแบบนี้เราก็มาถึงบางอ้อว่าโอเคทำไมคน high-end เขาแสวงหาสิ่งเหล่านี้กินทำไมเรามีอยู่แล้วใกล้ๆบ้านทำไมเราไม่คิดจะสนใจ
อืม
อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เราย้อนกลับมาว่าบางทีผมมีเพื่อนฝูงอ่ะ บ้านเขามีฐานะเวลาที่เขาอยากจะกินอะไรแบบบ้านๆเขาไม่มีโอกาสนะ นานๆเขามาเจอผมทีผมก็จะพาเขาไปกินอาหารบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยพาเขาไปกินผัดแตงกวาอย่างเงี้ยพาไปกินขนมดอกสโหน่พาไปกินขนมมันอะไรเงี้ยแกงไก่บ้านใส่ลูกกล้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
เขาก็แบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยนานๆจะได้กินสักทีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตื่นเต้น
อืม อ่า
แล้วเราก็พาเขาไปกินในเนี่ยครับไปกินข้าวต้มไก่ทรงเครื่อง
เออ
ข้าวต้มไก่ทรงเครื่องก็คือไก่ที่ไก่ชนไก่อะไรต่างๆแถวบ้านสมัยก่อนเขาเอามาผัดเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมีกุ้งแห้งใส่ไปในนั้นเขาก็จะมีกุ้งแห้งมีเห็ดหอมมีอะไรคือทรงเครื่องจริงๆ
อืม อ่า กระเถิบก็ไปนิดนึงได้ไหมพอพูดถึงนี้ปุ๊บเออมันก็ดูใกล้ใกล้กันกับก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยผมยังยืนอยู่บนเบสแบบพื้นฐานโดยน้ำสต๊อกไก่อยู่นะ
ครับ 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 ครับ
การทำข้าวต้มเนี่ย ที่มันเขยิบไปเพราะเส้นถ้าเกิดไปทำก๋วยเตี๋ยวคุณต้องไปซื้อเส้น
ครับ
บางคนอาจจะสะดวกไปซื้อกึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวทำอะไรหรือทำ
ครับ ครับ
เส้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนก็อาจจะเรียกว่าข้าวเหลือได้ไหม
ครับ ครับ ครับ
เออข้าวเหลือจากการกินมื้อก่อนว่าเอ๊ะจะมาผัดก็ไม่อร่อยกับข้าวก็ไม่มีเออทำเป็นข้าวต้มดีกว่า
ครับ ครับ ทำข้าวต้ม ทำข้าวต้มทรงเครื่องก็ง่ายๆข้าวต้มทรงเครื่องไก่ก็กระเทียมรากผักชีพริกไทย
เออ
ตำเสร็จสรรพเรียบร้อยเสร็จลงไปผัดกับไก่เวลาผัดกับไก่จะมีเห็ดหอมก็ใส่มีกุ้งแห้งเสร็จก็ใส่แล้วก็น้ำสต๊อกผักน้ำสต๊อกไก่ที่เรามีอยู่ที่สต๊อกไก่ที่เราปรุงแล้วใช่ไหมก็ใส่ลงไปก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวหน่อย
อืม อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นเวลามันเดือดอีกรอบรสชาติไม่ได้ที่แต่ต้องปรุงให้รสจัดหน่อยเพราะว่าเราต้องตักข้าวใส่เข้าไป
อ๋อตักข้าวใส่น้ำอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเบาเราชิมมาปุ๊บอุ้ยได้แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าต้มข้าว แต่ถ้าข้าวต้มเนี่ยคือต้องเอาข้าวสารไปต้ม
<chuckles> อ่า อ่า
กับน้ำ
อ่า
จนมันเดือดเนี่ยเขาเรียกข้าวต้ม
อ่า
เพราะฉะนั้นต้มข้าวกับข้าวต้ม
อ่า
ต้องต่างกัน
อันนี้อะไรอันนี้เป็นต้มข้าวเอ้ยข้าวต้มใช่ไหม
ต้องแยกกันให้ออก ใช่แต่นี่เป็นข้าวต้มครับ
เออเอาข้าวที่มีอยู่เดี๋ยวมาใส่น้ำ
ใช่
ในลักษณะอย่างนี้
ใช่
อ่าก็มันก็เป็นเมนูง่ายๆแบบหนึ่งซึ่งเป็น อาหารหนึ่งอาหารชามเดียว ง่าย แล้วก็ใครที่ขาดน้ำหรือว่าร้อนก็แก้ร้อนได้
ครับ
ระดับหนึ่ง
ครับ
เออง่ายด้วยเออ มีไก่มีอะไรหมูก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปขอแต่ขอเป็นของสับหรือของชิ้นก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราผัด
เออ เออ
พวกเนี้ยอย่าใส่น้ำมันเยอะเวลาใส่น้ำมันเยอะเราลงไปในหม้อบางทีมันลอยขึ้นมา
อ๋อ
อันนี้ต้องให้ระวังนิดหนึ่งนะครับ
ครับอ่า
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ อยู่บ้านบางทีมันมีเครื่องเคียงที่บ้านเยอะแยะมากมายบางทีเราไม่ได้มองเห็น
อืม
อย่างสมมติว่าเรามีใบชะพูใบชะพูนอกจากไปกิน กินใบเป็นเมี่ยงคำได้ไหม
ได้
เออ
อืม
เนี่ยบางคนเขาก็ไม่คิดถึง
บางคนไม่กล้ากินผมที่บ้านก็มีแบบว่ามันก็ขึ้นแบบที่มันแบบฝนมาปุ๊บเปียกปุ๊บที่แนมเอาไว้มันก็ขึ้นเอ๊ะจะเอามากินกับอะไรมันกินได้จริงเปล่ารสชาติไม่เหมือนใบชะพูที่เขาขายตามตลาดหรือเปล่า
ไม่คิดถึง เพราะ โอ้โห อันนั้นนะของอร่อยเลยอันนั้นนะของอร่อยเลย
เออเออเดี๋ยวจะลองกลับไปลองใช้ประโยชน์บนบ้านดู
เพราะฉะนั้น ถึงบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าให้เราตระหนักและนึกคิดว่าสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเราสามารถหาอะไรได้
ครับ
บางคนแสวงหาอาหารกินอร่อยๆทั้งชีวิตบินไปหาไปเที่ยวไปแต่บางทีลืมคุณค่าอาหารที่อยู่ข้างๆตัวเรา
อืม อืมอืม
นะครับบางทีแบบอาหารมื้อง่ายๆแบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากเลยแค่มีปลาอินทรีเค็มอันเดียวครับเอาไปทอดหรือเอาไปย่างแล้วคุณซอยพริกขี้หนูมีมะดันแล้วบีบมะนาวใส่แล้วกินกับข้าวสวยร้อนหมดหม้อไม่เข้า
อืม อืม ก็หมดได้อยู่ก็หิวหิวอย่างนั้นนะ
อ่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีอะไรเลยคุณมีปลากระป๋องคุณมีผักกาดกระป๋องคุณมีไข่เค็มแล้วคุณเอาเหล่านั้นเนี่ยมาหั่นเป็นเต๋าเสร็จแล้วไม่ได้ยำใส่กันคุณลงไปผัดกับข้าวแล้วใส่
เออ อ่า อ่า อ่ายำใส่กัน อ่า
สิ่งเหล่านี้ลงไปได้ไหมครับ
อ่าก็เป็นอาหารจานหนึ่งสำหรับคนที่อยู่
ได้เป็นใช่เป็น สำ
ใน
สำหรับผมอะผมจะเรียกข้าวผัดนั้นว่าอะไรไหม
อะไร
ข้าวผัดถุงยังชีพ
<laughs> เปิดมาเจออยู่ในนั้นทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ ใช่ข้าวผัดถุงยังชีพมันมีทุกอย่างในนั้นนะพี่
อ่า
เพราะฉะนั้นอยากให้เราอะกลับไปมองว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเรานำมาต่อยอดแล้วมันมีผลประโยชน์แล้วมีคุณกับร่างกายเนี่ยกินไปนะครับแต่ถ้าอันไหนที่มันกินเข้าไปแล้วมันทำให้ร่างกายเรารู้สึกแย่มันทำให้เรากระอักกระอ่วนอะไรเงี้ยเราห้ามกินเด็ดขาด
เออ แล้วพอพูดปุ๊บบอกว่าถุงยางชีพก็มานั่งคิดเออมันก็ยังไม่เคยได้ทำ กินทำทานนะปลากรอบ เกี๊ยมฉ่ายอะไรนะออกมาปุ๊บหั่นเกี๊ยมฉ่ายเสร็จ
เนี่ยครับ
ตอกกระทุบกระเทียมใส่เอาปลากรอบตัวนั้นไปลงก่อนให้มันตื่นนิดนึง
ใช่ ใช่ ใช่
ตอกไข่ข้าวลงแล้วก็เอาเกี๊ยมฉ่ายผัดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ปรุงรสนิดนึงใส่ข้าวแล้วก็บีบมะนาวก็ได้นะไม่บีบก็ได้แล้วผักชีโรยก็เออก็เป็น
ครับ ครับ
จานหนึ่งเลยนะ
ใช่แม้กระทั่งการเตรียมซอส
เออ
ไว้ในตู้มันก็ได้เปรียบคนอื่นนะพี่เอ็ม
ครับ
ท่านผู้ฟังครับคือถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำซอสมะขามเคี่ยวอัตรา1 ต่อ 1น้ำปลา1ส่วนน้ำตาล1ส่วน น้ำมะขาม1ส่วนน้ำ1ส่วนใส่เท่ากับ 4ส่วน
อ่า อ่าเกี่ยว
คุณก็ต้มไป เรื่อยๆ reduce จนรสชาติมันได้แล้ว
อ่า
แล้วหลังจากนั้นคุณก็เอามาใช้ไข่ลูกเขยได้ไหม
อ่า
เอามาทำผัดไทยได้ไหม
อ่าได้
ก็นี่ไงนี่ผมถึงบอกไงว่าเรื่องใกล้ตัวมันมีเยอะมันทำให้เราเห็นเยอะอะไรมาเห็นเราเห็นมากมายเพราะว่าเราจะหยิบตรงไหนมาใช้แล้วทำให้มันมีประโยชน์ณตรงนั้น
อ๋อ
ณในเวลานั้นจริงๆ
ครับ
จริงๆการ create อาหารในห้องครัวเนี่ย
อ่า
มันคนที่ทำอาชีพเชฟอะ
ป่ะ
มันเป็นอะไรที่มองเห็นมาตั้งแต่เกิด วัตถุดิบอะไรก็ได้ที่จับหยิบจับขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถทำให้มันเกิดเป็นอาหารขึ้นมาได้
อืม
และอาหารนั้นจะเป็นจานเดียวหรือจะเป็นเซตหรือเป็นอะไรต่างมันอยู่ที่องค์ประกอบมันอยู่ที่ เขาเรียกอะไรมันอยู่ที่องค์รวมเวลาที่เขาทำเมนูขึ้นมาเนี่ยทำไงบ้าง
อืม
อย่างผมอะเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างผมทำกุ้งพันเบคอนราดซอสเสาวรส
อืม
เมนูที่สองทำเป็นต้มยำปลากระพงโบราณ
อ่าแล้วอ่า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 ต่อต่อต่อ
เมนูที่สามเป็นสะโพกไก่อบ ราดซอสแกงกะหรี่กับข้าว saffron หรือข้าวเหลือง
อ่า
แล้วก็มีสลัดเป็น side dish เกี่ยวกับ balsamic reduction
อ่าอ่า เออถ้าผมพูดถึงว่าจริงๆในครัวบ้านคนทั่วไปก็ทำได้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ผมถึงบอกไงว่าทุกวันนี้ผมออกแบบเมนูผมลงมือทำผมเขียน ingredient สอนเด็กต่างๆมันไม่ใช่ผลประโยชน์เพื่อผมตัวผมนะครับมันประโยชน์ต่อเด็กๆทุกคน
อืม
ต่อคนที่รักอาชีพนี้ที่ผมสามารถจะช่วยเขาได้ในช่วงที่ผมยังสุขภาพแข็งแรงก่อนและยังดูดีอยู่แต่วันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่าเสียงผมอาจจะอู้อี้นิดหนึ่งเพราะว่าผมอะ
อ่า อ่า <laughs> แหม อ่า ไม่สบาย
ไม่สบายแล้วก็
น่าสงสาร
เกิดอาการเป็นภูมิแพ้ด้วยล่ะครับ
ครับ
นะครับ ก็ต้องระวังดูแลรักษาสุขภาพนิดหนึ่งช่วงนี้
อืม
ฝนฟ้าเดี๋ยวจะมาก็มาเดี๋ยวฝนจะหลุดจะหยุดก็หยุด
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝน
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพอ่ะทีนี้ย้อนมา
อ่า
ว่าอาหารนอกจากที่เป็นอาหารจานเดียวแล้ว มันจะมีอาหารจานเดียวประเภทผัด ประเภทผัดนี่คืออะไรกะเพรา
ครับ
หมูกรอบผัดพริกถั่ว
โอ้โฮไปถึงนั่นเลยเหรอกว่าจะหาหมูกรอบได้
<laughs> แล้วอะไรอีกครับ
แต่ก็ไม่แน่นะบางคนทานแบบเหลืออยู่ก็ทำได้
มะเขือยาว มะเขือยาวมะเขือม่วงมะเขือยาวผัดไข่
ครับ
มีป่ะ
มีครับ
แตงกวาผัดไข่ฟักทองผัดไข่
ครับ ครับ
แกงเลียงฟักทอง
ครับ
แกงฟักทองใส่ แกงเผ็ดฟักทองใส่เนื้อ
เอ่อ
สิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราเห็นณปัจจุบันเนี่ย บางทีเราเข้าใจหมดเลยอะ แต่บางทีเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะมันกินได้ด้วยเหรอมันเอานี่ผสมไอ้นี่กินได้ด้วยเหรอ
อืม
แต่บางคนที่เป็นอาชีพเชฟบางทีเขาก็หลุดโลก กับสิ่งที่เขาเป็นออกทะเลไปนะเขาคิดว่าอาหารที่เขาทำอ่ะรสชาติมันต้องดี
อืม อืม โอเคมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
แต่เวลากินเข้าไปแล้วมันกลายเป็น
อืมไม่โอเคสำหรับคนทาน
ไม่โอเคสำหรับคนทานอาจจะแบบคิดสูตรมาแล้วจานสวยทำนู่นทำนี่สวย
อ่า ครับ
แต่เวลาที่ทำออกมาจริงๆแล้วบางทีมันไม่ balance และบางทีสิ่งต่างๆมันยังไม่ได้ไง
เออ มันเป็นคำถามผมนะมันมีข้อห้ามไหมครับที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณจะทำเงี้ยไม่ควรใส่ไอ้นี่ มันจะทำให้อาหารที่คุณคิด
มีครับมีเขาจะบอกเลยว่าไอ้นี่ใส่กับไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ใส่กับไอ้นี่ไปเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยท้องจะอืด จะมีปัญหา
อา อา
ถ้าใส่ไอ้นี่เยอะๆลงไปเนี่ยกินกับตัวนี้อาจจะกลายมาเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเป็นเบาหวานเป็นอะไรต่างๆว่าไปเป็นสารก่อมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะบอกขึ้น
อา อ๋อ อ๋ออาๆๆ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ผมจะเรียนให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังฟังลักษณะแบบนี้ว่าอาหารการกินทุกอย่างในโลกใบนี้อะไรที่เรากินได้เนี่ยกินได้และดีหมด
ครับ ครับ
แต่เวลาที่จะกินหรือเวลาที่เราจะเอามาใช้ในการบริโภคเนี่ยให้รู้นิดนึงว่ามันไปกับตัวเราได้หรือไม่
อืม อืม
เมื่อมันผสมผสานกันกับเมนูตัวอื่นแล้วกับอินกรีเดียนหรือวัตถุดิบอื่นแล้วเนี่ย
อืม
ปั้นเป็นเมนูนั้นออกมาแล้วเอามาเสิร์ฟให้คนกินอ่ะคนกินเขามีความรู้สึกยังไง
อืม อืม
อันเนี้ยคือสำคัญที่สุด
อืม
อยากฝากไว้ให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้รับทราบ
อืม
อาหารจานเดียวไม่จำเป็นต้องหรูหรา
ครับ
เป็นอะไรที่มันมีประโยชน์เป็นอะไรที่มันอร่อยแล้วมันเป็นอะไรที่ครบองค์ประกอบเลยยกตัวอย่างเช่นผัดหมี่กะทิ
อืม อืม
ผัดหมี่กะทินี่พร้อมไหมมีทั้งเครื่องในมีทั้งเนื้อสัตว์มีทั้งโอ้โห
ได้ทุกอย่างก็
มีทั้งเต้าหู้มีทั้งถั่วงอกขึ้นช่ายมีทุกอย่าง
อืม อืม ครบ5 หมู่
ครบหมด 5หมู่อันเนี้ยก็
อ่าได้ครบตามหลักโภชนาการ
ฝากไว้ด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็อย่างถ้าเป็นแกงเลียงแกงเลียงนี่มีผักทุกอย่าง
อา ใช่
ครบหมด
อา
โปรตีนทุกอย่างก็ครบหมด
แล้วก็ครบทุกรสนะ
ครบทุกรส
แล้วก็คนที่ไม่สบายหรือว่าคนที่ต้องการการฟื้นฟูร่างกายแกงเลียงนี่ถือว่าเป็นเอ๊ยแกงเลียงถือว่าเป็นอาหารหรือว่าเป็นแกงชามหนึ่งเนี่ยที่ควรได้รับประทาน
ครับ แล้วก็สำหรับผมเนี่ย
นะ
เวลาที่ผมป่วยหรือเวลาที่ผมไม่สบาย
วันนี้แหละป่วยเนี่ย
เมนูที่ผมนึกถึงเสมอก็คือ ต้มส้มปลาทู
ต้มส้มปลาทูครับ
ใช่ครับ
โอ
โอ้โหอันเนี้ยยิ่งเป็นปลาทูมัน
้ นะจ๊ะ
หน้าแบบนี้ด้วยนะแล้วก็หรือปลาทูย่างกินกับน้ำปลาหวานสะเดาผมบอกได้เลยว่าทุกอย่างมันสุดๆ
อ่า
เพราะฉะนั้น อยากฝากเรื่องนี้ว่าอาหารจานเดียวในครอบครัวก็สำคัญมันบางที
ครับ
ชาแกงชามหนึ่งเนี่ยกินกันสองคนหรือมีอย่างอื่นมาเพิ่มอีกนิดหน่อย
อืม
มันก็ทำให้เป็นเมนูที่โปรดปรานขึ้นได้
ในครอบครัวได้อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล่ะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูกี่เมนูก็แล้วแต่จะเดี่ยวหรือคู่เมนูเป็นเซตหรือแล้วแต่วันนี้เรากลับไปมองสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือยัง
วัตถุดิบข้างๆที่เรามีรู้จักมันเอามาใช้ยังไงครับ
วัตถุดิบข้างๆตัวเราหรือยังที่เรามีหรือยัง นำมาใช้ยังไงนะครับวันนี้รายการเรื่องเล่าในครัวกับเชฟเคนเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็อยากฝากท่านผู้ฟังไว้ด้วยว่าบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ พืชริมครัวรั้วกินได้
อืม
พืชสวนครัวรั้วกินได้พวกนี้หรืออยู่ใกล้ตัวเราเองหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราโตมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมองผ่านเนี่ยวันนี้ลองกลับมาคิดลองกลับเข้ามาบริโภคดูว่า
อืม ครับ
มันทำให้เรามันดีต่อสุขภาพเราอย่างไงนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ผมเชฟเคน
พบกันใหม่เสาร์หน้าครับ
พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาดีๆแบบนี้ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
ครับ
วันนี้ผมเชฟเคนวัชราวีวิเศษโภชนาทิพย์ครับ
ผมเดชาลินทพลครับ
ลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เดชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้อยรสชาติหลากหลายที่มา สารพันสำรับกับเรื่องเล่าในครัว โดยเชฟเคน